ค่ะ
เรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญสุดท้ายแล้วเมื่อตลอดช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เขามีการตั้งโต๊ะ
ค่ะ
ล่ารายชื่อ และเมื่อวานเราอัปเดตกันไป สองแสน กว่ารายชื่อนะครับแกนนำพรรคเพื่อไทยเมื่อวานนี้ครับรับเรื่องจากตัวแทนกลุ่ม iLaw โครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนครับเขาแนบรายชื่อประชาชน สองแสน กว่ารายชื่อนี่แหละครับและเสนอคำถามทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เอาให้ทันคณะประชุมครม.นัดแรกไปเลย
ค่ะ
iLaw เขาบอกเขาห่วงกกต.ตรวจสอบรายชื่อไม่ทัน การทำประชามตินะคุณหมอชลน่านไปรับนี่ครับคุณหมอชลน่านยืนอยู่ไปรับคำถามพิจารณาร่วมกันกับพรรคร่วมด้วยก็เผยว่าแนวคิดก็สอดคล้องกันนะครับ ไม่ห่วงอะไรต่างๆนานาเรื่องของรัฐธรรมนูญฉบับภาคประชาชนประชาธิปไตยเขาอยากจะแก้ให้มันตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะคะ ที่มีชื่อของคุณพิชิตชื่นบานเนี่ยเข้ามาช่วยงานด้านกฎหมาย เพราะหลายคนตั้งข้อสังเกตว่านี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่คุณพิชิตจะเข้ามาขับเคลื่อนก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่พรรคเพื่อไทยประกาศไว้ในช่วงของการร่วมจัดตั้งรัฐบาลว่านี่จะเป็นหมุดหมายแรกๆที่จะต้องขับเคลื่อนก็คือการแก้รัฐธรรมนูญ
อืม อืม มันต้องอยู่ในการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกเลยและโจทย์ยากคือภาพที่เพิ่งเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
แก้เขียนทั้งฉบับ
ค่ะ
เลือกตั้งสสรหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ
นี่คือโจทย์ยากครับและเราต้องติดตามกันว่ารัฐบาลใหม่ครม.เศรษฐาหนึ่งจะตัดสินใจเรื่องนี้ยังไงนะครับจะตรงใจกับประชาชนไหมรอติดตาม